ดวงจันทร์ยังไม่กล้าสู้ต้องไปหลบในเมคานี่หยางกุยเฟยว่างามล้น มวลดอกไม้ยังละอา สวัสดีครับ สวัสดีจอมยุทธ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับ JomyutParnejhron นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรสชาติชาจีนนะครับ ที่เป็นชาขาวนะครับ ยอดอ่อน อ่าซึ่งกับผมก็ได้จัดหามาจากทางร้าน
Okay.
จี เอฟ Tier นะครับ โดยเฮียกวางเป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับสำหรับชาขาวตัวนี้นะครับ มีชื่อเฉพาะว่า bai hao yin zhen นะครับ
Bai hao yin zhen
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคอลเลกชัน ในสี่สาวงามของเมืองจีนเลยนะครับสี่สาวงามสี่สาวงามของเมืองจีนก็ มีหนึ่งไซซีนะครับ มีความงามที่เรียกว่ามัจฉามวารีนะครับสอง หวางเจาจินนะครับปักสีตกนภา
Okay.
สามเตียวเซียนนะครับ จันหลบโฉมสุดานะครับสี่หยางกุยเฟยนะครับมวลพกาละอายนางนะครับ รวมกันเป็นมัจฉาปักสีตกนภาจันหลบโฉมสุดามวลพกาละอายนางโอ้โห ฉายาอ่าแล้วก็ยังมี อ่าอีกฉายานึงเขาก็ว่า ไซซีว่างามนักเนี่ยปลายนโฉมนางยังเผลอจนจมวารี หวังเจ้าหวินว่างามมากนกมองเห็นเพลินจนตกนภา เตียวเซียนว่างานล้ำ ดวงจันทร์ยังไม่กล้าสู้ต้องไปหลบในเมคานี่หยางกุยเฟยว่างามล้น มวลดอกไม้ยังละอา ครับสำหรับชา bai hao yin zhen นะครับ ยังถูกจัดติดอันดับหนึ่งในสิบสุดยอดของชาจีนนะครับที่มีมาช้านานนะครับ
Okay.
โดยลักษณะของใบชานะครับก็ เหมือนเข็มเย็บผ้านะครับ มีสีขาว มีสีเงินวาว
Okay.
ความยาวของใบชานะครับอยู่ที่ประมาณสามเซนติเมตรมีขนปุยเป็นชายอดอ่อนนะครับจากเมืองฟูเจียนนะครับอำเภอฟูติ่งนะครับ กระบวนการผลิตของชาตัวนี้นะครับจะเก็บจากยอดอ่อนนะครับ แล้วก็นำมาผึ่งลมนะครับ แล้วก็เอาไปอบลมร้อนนะครับ ในระหว่างการตากเนี่ยครับก็ตัวใบชาเนี่ยอาจจะเกิดกระบวนการหมัก ไปในตัวนะครับ หมักแบบอ่อนๆนั้นนะครับ
Okay.
ชาตัวนี้นะครับเป็นเป็นที่นิยมมากในกลุ่มผู้รักสุขภาพนะครับ โดยที่ว่าเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็บำรุงไตขับน้ำเสียอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บำรุงสายตาสลายพิษ ขับปัสสาวะป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง แล้วก็สรรพคุณอื่นๆอีกมากมายนะครับ ต้องไปถามอากูนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตล้างอุปกรณ์สักครู่นะครับ ครับเมื่อผมล้างอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ
Okay.
ผมก็จะนำชาลงตัวใกล้หวานนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ชาขาวแบบนี้นะครับ รอบนี้ผมก็จะชงประมาณ แปดกรัมนะครับแปดกรัม อ่าประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิที่เหมาะกับการชงชานี้นะครับ ก็ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ถึงหนึ่งร้อยนะครับ ก็ ถ้าถ้าเกิดอุณหภูมิเจ็ดสิบองศาเนี่ยก็ต้องใช้ต้องแช่ใบชาไว้ประมาณหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่รสชาติที่เราชอบนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิที่น้ำเดือดนะครับ ก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณสิบห้าวิอะไรเงี้ยครับ ไม่แช่นานนะครับ ในน้ำแรกเนี่ยนะครับ ผมก็จะล้าง ใบชาออกก่อนนะครับ ว้าว ตัวใบชาก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นชาขาวนะครับ มีกลิ่นหอมของกลิ่นชาอ่อนๆ ในน้ำที่สองนี้ผมก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณสิบห้าวินาทีนะครับ ในในน้ำที่ผมเดือดนะครับ
Okay.
สิบห้าวินาที
One eternity later.
ครับเมื่อครบสิบห้าวิโดยประมาณนะครับ ผมก็จะเทน้ำ ออกจาก ตัวใกล้หวานนะครับ ว้าว น้ำเป็นสีเหลืองใสนะครับ อ่า สีเหลืองใสครับ ว้าว สวยนะครับ สวยนะครับ สีเหลืองใสนะครับ เห็นไหมครับ ใสไปกับแก้วเลยนะครับ ใสไปกับจอกนะครับนะใส สีเหลืองนะครับ สีออกสีชมพู เหลืองๆนะ มันเป็นสีเหลืองใสนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่สีชมพูนะ มันเป็นสีเหลือง สีเหลืองใสครับ มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ หอมของใบชาอ่อนๆนะครับ สำหรับตัวน้ำนี่ก็จะมีขนปุยๆด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะครับ อัด มีขนปุยๆด้วยนะครับ สำหรับตัวน้ำเนี่ยครับ เพราะว่าชาเป็นใบชาที่มันมีขนปุยยอดอ่อนนะครับ
Okay.
ขออนุญาตชิมนะครับ กลิ่นหอมนะครับ อืม หวานนุ่มละมุนลิ้นนะครับตัวเนี้ย อืม มีกลิ่น ของชาเล็กน้อยนะครับ แต่หอม หอมนะครับ เป็นชาขาว อืม หอมมากครับผม หวานหวานหวานหอมนะครับ หวานหอม หอมดีนะครับ หอมมาก กลิ่นหอมของชา ยอดอ่อนนะครับ อืม อร่อยครับผม มีกลิ่นที่หอม ครับเดี๋ยวผมขอดื่มชาในการนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาต่อในการที่สองนะครับ
Okay.
One eternity later.
ในน้ำเดือดนะครับ ผมก็จะแช่ใบชาไว้ประมาณ ยี่สิบ วินาทีนะครับ
A few moments later.
ครับเมื่อครบ ยี่สิบ วิโดยประมาณนะครับ ผมก็จะเท น้ำชาออกจาก ใกล้หวานนะครับ
Okay.
รอบนี้ดูสีเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ว้าว สีเหลืองใส หอม หอมมากครับ หอมกลิ่น หอมกลิ่น กลิ่นหอมของชานะครับ อืม อร่อยครับผม ลองลองชิมน้ำในการที่สองนะครับ น่าจะเข้มข้น อืม อร่อยครับผม อ่า มีกลิ่นหอมของใบชาครับ รสชาตินุ่มละมุนลิ้นครับ หอมติดปากติดคอดีครับตัวเนี้ย
Okay.
อืม เดี๋ยวผมขอ ดื่มชาในการนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาต่อในการที่สามครับ
One eternity later.
ครับในการที่สามนี้ผมก็จะ แช่ใบชาไว้ประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ครับเมื่อครบ สามสิบ วิโดยประมาณนะครับ ผมก็จะเท น้ำออกจากตัวใกล้หวานนะครับ หอมนะครับ เข้มข้นหอม น้ำมีกลิ่นหอมมากครับ หอมกลิ่นใบชาครับ ชาอ่อนๆ กลิ่นชาอ่อนๆนะครับ
Okay.
นะครับ ว้าว แล้วก็หวานละมุนติดลิ้นนะครับ ตัวเนี้ย อร่อยครับ ขึ้นชื่อหนึ่งในสี่สาวงามนะครับ ก็ อร่อยครับ ท็อปหนึ่งในสิบนะครับ ชาตัวนี้นะครับ
Okay.
อืม อร่อยครับผม อ่า ต้องขอขอบคุณทางร้าน ที เอฟ เทีย ที่แบ่งปันให้กับผมที่ได้มีโอกาสได้ชิมแล้วก็ได้เล่าให้ทุกท่านฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ารสชาติแต่ละชาแต่ละชนิดนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ อร่อยมากครับ เยี่ยมยอดครับผม ไหมครับ ชา ตัวใบชาจะเป็นยอดอ่อนไหมครับ สวยนะครับ ดูตัวใบสิครับ เห็นไหมครับ
Okay.
ตัวใบมีลักษณะไม่เกินสามเซนนะครับ เหมือนเข็มไหมครับ เห็นไหมครับ เหมือนเข็มไหมครับ ตัวใบนี้เหมือนเข็ม ปลายแหลมนะ สวยงามนะครับ ตัวใบ อร่อยนะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดื่มน้ำชาในการนี้แล้วผมจะกลับมาสรุปให้ท่านฟังนะครับ
Okay.
One eternity later.
ครับโดยสรุปนะครับ โดยชาขาว bai haoหยินเจินนะครับ ก็มีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับ
Okay.
หวานละมุนติดลิ้นนะครับ แล้วก็หอมติดคอครับผม ว้าว ถือว่าเป็นหนึ่งในสีสาวงามของประเทศจีนนะครับ ต้องขอขอบคุณทางร้าน จี เอฟ เทีย นะครับ ที่แบ่งปันความรู้ให้กับผมได้ลองชิม แล้วก็ได้นำมาเผยแพร่ให้กับพวกเราทุกคนได้ทราบนะครับ ถึงวิธีการเก็บนะครับ เก็บถึงวิธีการเก็บการหมักการผลิตออกมากว่าจะได้ใบชาตัวนี้นะครับ ก็ใช้ยอดอ่อนตั้งไม่รู้จะกี่ใบนะครับ กว่าจะได้มานะครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการอะไรหลายๆอย่างนะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็รสชาติหอมอร่อยนะครับ นุ่มละมุนลิ้นด้วยที่ว่าสรรพคุณเยอะครับสำหรับคาเฟอีนนะครับ ไม่มีครับผม ชาชนิดนี้ไม่มีคาเฟอีนครับผม มันเป็นชายอดอ่อนนะครับ มันไม่มีแทบไม่มีคาเฟอีนเลยนะครับ ก็ดื่มสามารถดื่มได้ก่อนนอน ก่อนนอนก็ดื่มได้นะครับ ดื่มเช้าเย็นก็ดื่มได้สบายครับ
Okay.
ไม่มี ไม่มีคาเฟอีน เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดีนะครับ ชาตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ JomyutParnejhronขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ผมกำลังตามหาชาพูเออร์นะครับ ที่เป็นแผ่นราคาไม่รุนแรงพอแบ่งปันความรู้นะครับ ผมกำลังตามหาอยู่ใน Shopee หรือว่าใน Lazada นะครับ
Okay.
กำลังตามหาอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตทางร้านเข้ามารีวิว แล้วก็จะนำมาเผยแพร่ความรู้ให้กับพวกเราได้ทราบถึงรสชาติโดยทั่วกันนะครับ จะตั้งใจไว้ว่าจะทำเป็นคอลเลกชันนะครับ บันทึกบันทึกรสชาตินะครับ ผมจะบันทึกให้หมดนะครับ สามสี่ร้อย ชนิดนะครับ ผมจะทำให้หมดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ JomyutParnejhron ด้วยครับ คืนนี้ขอให้ท่านมีความสุขและสนุกกับการดื่มชา ขอบคุณและสวัสดีครับ